จันทบุรีหนึ่งในจังหวัดชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของไทย เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติทั้งบนดินและในน้ำ มีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตร อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเลนานาชนิด มีพื้นที่ด้านเขตเศรษฐกิจชายแดน เป็นศูนย์กลางธุรกิจด้านอัญมณีที่มีชื่อเสียง ทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่สวยงามและน่าสนใจมากมาย จันทบุรีโมเดล คือการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน มุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม เพื่อให้พ้นกับดักรายได้ปานกลาง สร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวศินทร์ ยุวนเตมี ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตจันทบุรี จะพาเราไปรู้จักกับจันทบุรีโมเดลว่าเป็นอย่างไร ไปฟังกันครับ
ครับในส่วนของจันทบุรีโมเดลนั้นนะครับหลังจากที่เราพบนะครับแล้วคัดเลือกปัญหาที่สำคัญที่เรามองว่าน่าจะน่าจะเป็นประเด็นที่เราหยิบจับขึ้นมานะครับสร้างเป็นโมเดลสำหรับการที่จะนำมาเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหานะครับการพัฒนาในเรื่องของพัฒนาอาชีพพัฒนารายได้นะครับให้กับครัวเรือนของผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการของจันทบุรีโมเดลของเราในชุดแรกตอนนี้นะครับซึ่งณขณะนี้ทั้งสามมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็ได้พูดคุยกับชุมชนต่างๆที่เป็นชุมชนเป้าหมายแล้วเราก็ได้นะครับกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับที่ ทั้งทุกกลุ่มเนี่ยวันนี้นะครับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่เข้ามาร่วมกับโครงการของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้คนที่ยินดีนะครับจะเข้ามาผมใช้คำว่าเรามาร่วมหัวจมท้ายด้วยกันนะครับในเรื่องของการที่ทำยังไงครับที่วันนี้เราจะทำให้เกษตรกรของเราทำให้ประชากรของเรานั้นสามารถที่จะดำรงชีวิตได้โดยที่เราเลิกรอ เลิกรอความช่วยเหลือจากไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ต้องวิ่งเข้ามาหาเราวันนี้เราจะทำยังไงให้คนที่เข้ามาร่วมโครงการกับเรานั้นเราเริ่มมีแนวคิดว่าวันนี้เราจะไม่รอละหนึ่งไม่รอสองไม่ขอเราจะไม่รอใครเราจะไม่ขอใครแต่เราจะเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นด้วยตัวเราเอง
จากนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประกอบกับแนวคิดและประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆของโครงการจันทบุรีโมเดลจะส่งผลให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการในชุมชนให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากตามโครงการจันทบุรีโมเดลจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาภาคเศรษฐกิจของจังหวัดเนื่องจากรายได้ทั้งภายในและภายนอกประเทศจะถูกกระจายเข้ามาสู่ประชาชนในพื้นที่โดยความมุ่งหวังของจันทบุรีโมเดลคือการทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนซึ่งจะทำให้ประชาชนเกิดการพึ่งพาตนเองได้สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้สูงขึ้นส่งผลให้เกิดความสมดุลในภาคเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
นะครับโดยวันนี้ทั้งสามมหาวิทยาลัยเราส่งบุคลากรของเราออกมาไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์บุคลากรแล้วก็นิสิตต่างๆนะครับออกมาทำงานร่วมกับชุมชนแล้วพัฒนาแนวคิดตรงนี้ไปด้วยกันทำอย่างไรครับที่เราจะเพิ่มรายได้นะครับให้กับผู้เข้าร่วมโครงการตอนนี้เป้าหมายของเรานะครับชัดเจนครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ อยู่กับฉันดิฉันนิตสุธาวันโอสถเจริญค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ จากสกู๊ปที่ได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเห็นว่าการสร้างความมั่นคงที่แท้จริงค่ะ ต้องเริ่มจากฐานรากจากชุมชนนะคะ ในการที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจฐานราก พัฒนาไปสู่บทบาทของจังหวัดจันทบุรี แล้วก็สืบเนื่องไปจนถึงในเรื่องของประเทศกันเลยทีเดียวนะคะการสร้างที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เป็นการนำเอานวัตกรรมสมัยใหม่นะคะ วิทยาศาสตร์ มาผสมผสานกับภูมิปัญญาของจันทบุรีที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประมงพื้นบ้านนะคะ อัญมณีแล้วก็ผลไม้ค่ะ ผสมผสานทำให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าต้นแบบที่จะสามารถพัฒนาไปสู่การต่อยอดของรายได้ที่มั่นคงนะคะ เป้าหมายก็คือ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อหัวเนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดทำได้แล้วก็สามารถทำได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยเชื่อว่าจะสามารถสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีได้อย่างแน่นอนกับวันนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับจันทบุรีโมเดลค่ะ ในการที่จะเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันในรายการนะคะ ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวศินทร์ยุวเตมีค่ะ ผู้รักษาการรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะเมื่อสักครู่เราได้ดูสกู๊ปไปแล้วนะคะเกี่ยวกับจันทบุรีโมเดลถือว่าเป็นโครงการที่มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะก่อนอื่นค่ะอยากให้ท่านอาจารย์นะคะได้บอกถึงบทบาทค่ะของทางด้านของมหาวิทยาลัย บุรพาวิทยาเขตจันทบุรีนอกจากจะเป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีการทำงานร่วมกับชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับในส่วนของบทบาทของมหาวิทยาลัยนะครับในในท้องถิ่นเนี่ยคงไม่ใช่เพียงมหาวิทยาลัยบูรพาเพียงที่เดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ในกระบวนการของการทำงานของสถาบันอุดมศึกษาในท้องถิ่นเนี่ยของเราที่จันทบุรีนี่นอกจากบูรพาแล้วเราก็ยังมีมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับเราไปเป็นยังมีทาง มหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับตะวันออกที่อยู่ที่ทำงานร่วมกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในโครงการจันทบุรีโมเดลนี้ครับด้วยบทบาทของของสถาบันอุดมศึกษาและก็มหาวิทยาลัยในวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้รับการบ้านและโจทย์ใหญ่เลยนะครับสำหรับประเทศวันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยเองจะต้องทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนผลักดันกับเอาเอาองค์ความรู้แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเข้ามาสนับสนุนกระบวนการในการพัฒนานะครับท้องถิ่นพัฒนาเศรษฐกิจนะครับพัฒนาในหลายๆสิ่งที่เป็นโจทย์ปัญหา แล้วก็นำเอาตัววิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนั้นเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาและก็สนับสนุนกระบวนการการพัฒนาครับ
ค่ะก็คือการลงพื้นที่ของทางไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์เองนะคะนักวิจัยต่างๆรวมถึง น้องๆที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยด้วยที่ได้มีการลงไปเพื่อที่จะเป็นการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้ที่ยั่งยืนได้ค่ะจุดเริ่มต้นค่ะของโครงการจันทบุรีโมเดลนะคะเริ่มต้นมายังไงคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วก็เป็นจริงๆเป็นกระบวนการของทางกระทรวงนะครับแล้วก็ได้รับการผลักดันโดยคณะกรรมาธิการครับของทางกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนออกมานะครับโดยคณะกรรมการเนี่ยออกมาแล้วก็มาพูดมามามองหาโจทย์ปัญหานะครับในพื้นที่เราก็พบว่ายังมีอีกหลายประเด็นในการที่เราสามารถที่จะใช้ตัวโจทย์ปัญหาเป็นโจทย์ที่ตั้งแล้วก็นำไปสู่กระบวนการในการที่จะพัฒนาและก็ยกระดับนะครับตัวรายได้ของเกษตรกรให้เพิ่มมากขึ้นซึ่งเราหลังจากที่ทางคณะกรรมาธิการนะครับได้ได้มาลงพื้นที่เรามีการพบปะพูดคุยกับหลายภาคส่วนในจังหวัดนะครับก็กำหนดเป็นโจทย์ขึ้นมาจริงๆเรามีปัญหาอยู่หลายด้านครับแต่เราก็เลือกเลือกเลือกปัญหาที่เรามองว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาที่ที่สามารถที่เราจะลงไปเข้าไปช่วยในในในเรื่องของการสนับสนุนนะครับในเชิงของการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเข้ามาในเรื่องการพัฒนาตรงนี้ได้เริ่มต้นก่อนครับเพราะฉะนั้นบทบาทหลักหรือการขับเคลื่อนหลักนี่ก็จะเป็นบทบาทที่ได้รับการสนับสนุนโดยคณะกรรมาธิการครับตรงนี้นะครับที่ลงครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างที่อาจารย์บอกไว้ค่ะว่าเรามองมองปัญหาตรงไหนบ้างคะในจันทบุรีที่เราอยากจะยกระดับส่วนนี้ที่มันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ยเราอยากยกระดับตรงนี้ให้มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นเป็นรายได้ที่ยั่งยืนได้ค่ะสามเรื่องหลักๆที่อาจารย์มองเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วในในจันทบุรีนะครับสี่เสาหลักที่เราที่เรามาสร้างกันอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรอัญมณีท่องเที่ยวนะครับและก็ค้าชายแดนตัวที่ที่จะเกี่ยวข้องกับมีผู้เกี่ยวข้องเข้ามามาร่วมอยู่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นคนในเรื่องของเกษตรนะครับเพราะจะมีผู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในส่วนภาคนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราที่เราจับให้สองประเด็นแรกก็คือในส่วนของที่เป็นเกษตรทางด้านประมงกับเกษตรที่เป็นเกษตรบกก็คือทางในเรื่องของผลไม้โดยเฉพาะยิ่งในตอนนั้นนะตอนที่ทางการธิการเข้ามาครับก็ได้รับรับรู้รับทราบถึงปัญหาในกระบวนการที่นอกจากในเรื่องของกระบวนการผลิตแล้วอีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของกระบวนการของการแปรรูปการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆการต่อยอดและการเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบนะครับต่างๆของผลไม้รวมทั้งทางด้านประมงด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นสองปัญหาใหญ่และรวมทั้งที่เราทิ้งไปไม่ได้นั่นก็คืออัญมณีซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจะเป็นตัวที่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งของของชุมชนของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยสุดท้ายเราก็สรุปว่าเราก็เลือกปัญหาสามประเด็นก่อนก็คือทางด้านประมงนะครับในการแปรรูปประมงแปรรูปผลไม้นะครับรวมทั้งไปถึงในเรื่องของการที่จะพัฒนารูปแบบของกระบวนการในการใช้วัตถุดิบทางด้านอัญมณีพัฒนาต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับในเบื้องต้นครับ
อืม ค่ะเท่าที่ฟังอาจารย์ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยจันทบุรีเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีในเรื่องของสิ่งต่างๆเขาเรียกว่าขุมทรัพย์ทางทางภูมิปัญญาที่มีความน่าสนใจอยู่แล้วแต่ตรงนี้นะจันทบุรีโมเดลคือเข้ามาในการที่จะร่วมพัฒนายกระดับมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปรรูปก็ดีการหาช่องทางการค้าขายอาจจะผ่านออนไลน์หรืออะไรที่มันเป็นช่องทางที่สามารถ ขยายตลาดให้มากขึ้นตรงนี้จะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยในการที่จะสร้างรายได้ต่างๆให้เกิดขึ้นในชุมชนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเราเราเข้าใจกันดีว่าในส่วนของจันทบุรีเนี่ยเราเรามีความได้เปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเรียกว่าเป็นความหลากหลายทางชีวภาพความหลากหลายทางด้านทางด้านวัตถุดิบนะครับของของท้องถิ่นซึ่งมีอยู่เยอะนะฮะเรามีตั้งแต่ยอดเขาถึงใต้ทะเลก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นในในเชิงของภาคเกษตรโดยเฉพาะยิ่งที่เรามีตัวหลักก็คือในเรื่องของผลไม้เนี่ยนะครับเราก็จะเจอปัญหาในในในหลายช่วงเวลาที่ที่เมื่อผลไม้เนี่ยนะครับผลผลิตออกมาเนี่ยบางทีก็จะเกิดจะเจอสถานการณ์ที่เป็นผลไม้ล้นตลาดนะครับของส่วนเกินที่เป็นเป็นผลไม้ตกเกรดเรื่องต่างๆเนี่ยครับจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราใส่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปนะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้าไปตัวมูลค่าของสินค้าที่ถ้าเกิดเราไปขายในระบบปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้ราคาครับตรงนี้ถ้าเกิดเราใส่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใส่เทคโนโลยีที่เหมาะสมลงไปนะครับก็จะเกิดกระบวนการของการเพิ่มมูลค่าตรงนี้ ในขณะเดียวกันในส่วนของประมงหรือสัตว์น้ำเองก็ตามนะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเจอปัญหากับข้อจำกัดของสภาพแวดล้อมก็ตามหรือแม้แต่ข้อจำกัดของกระบวนการในการผลิตต่างๆก็ตามหรือการต่อยอดนำนำวัตถุดิบที่เราได้ขึ้นมาไปพัฒนาเพิ่มมูลค่าตรงนี้เรายังขาดอยู่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็พบว่าตรงนี้ถ้าหากว่าเราพยายามที่จะเอาเอาเอากระบวนการเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับใส่เติมลงไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบเหล่านี้นะครับให้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะขายสมมติว่าแทนที่เราขายผลไม้เป็นกิโลละเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราอาจจะเพิ่มมูลค่าได้เป็นสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นโอกาสส่วนหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่บ้านเราเนี่ยนะครับจันทบุรีเนี่ยมีมีวัตถุดิบที่หลากหลายและก็มีในปริมาณมาก นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่เติมเอาการบริหารจัดการแล้วก็เทคโนโลยีเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มมูลค่าได้เป็นอย่างดีครับ
อืมนะคะคือเป้าหมายหลักๆของจันทบุรีโมเดลเลยคือยกระดับในเรื่องของรายได้พี่น้องเกษตรกรนะคะจากผลผลิตสิ่งต่างๆที่มันมีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเรายกระดับให้มันมีคุณภาพต่อยอดสู่รายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้น นอกจากเป้าหมายที่ตอนแรกได้ได้พูดไว้แล้วนะคะว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อหัวต่อครัวเรือนต่อคนเนี่ยนะคะเรายังมีเป้าหมายของจันทบุรีโมเดล เป็นยังไงอีกบ้างไหมคะอาจารย์
สิ่งที่เราคาดหวังครับอย่างที่เราเรียกเราเรียกตัวเองเป็นจันทบุรีจันทบุรีโมเดลเนี่ยอยู่ในกลุ่มงานที่เราเรียกว่าเป็นจังหวัดโมเดลขยายขยายแนวคิดมาจากเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากครับของทางของทางกรรมาธิการครับเพราะฉะนั้นในในส่วนของกระบวนการเนี่ยเราก็คาดหวังว่าโมเดลที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ครับเราก็พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถที่จะสร้างนวัตกรเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบเราสามารถที่จะไปเพิ่มสร้างรายได้เพิ่มนะครับให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาร่วมโครงการได้แล้วเรามีกระบวนการเรามีระบบแล้วเราพยายามจัดระบบต่างๆเหล่านี้เป็นระบบของการเรียนรู้ที่สามารถทำซ้ำได้นะครับสิ่งที่จันทบุรีโมเดลเราคาดหวังก็คือว่าระบบที่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถส่งต่อให้กับหน่วยงานฟังก์ชันของจังหวัดสามารถส่งต่อให้กับผู้ที่รับผิดชอบโครงการในกระบวนการของการที่จะพัฒนาต่อยอดเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่นนะครับและได้นำวิธีการเหล่านี้ไปขยายพื้นที่เพิ่มเติมนะครับเราก็คาดว่าในปีที่สองเนี่ยโมเดลเหล่านี้สามารถที่จะขยายไปสู่ชุมชนอื่นกลุ่มเกษตรกรอื่นๆนะครับที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากที่เราทำไปในปีแรกครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวังที่เราพยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นครับ
ค่ะในด้านของผลตอบรับบ้างค่ะอาจารย์คะแน่นอนว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีวิถีชีวิตของเขาเป็นปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านนะเกษตรกรชาวสวนนะคะผู้ประกอบการอัญมณีต่างๆเนี่ยเมื่อเราได้มีการนำเสนอว่าต่อไปนี้เนี่ยเราอยากที่จะใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปผสมผสานกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะอาจารย์
อันนี้ผมคิดว่าเป็นความโชคดีของจันทบุรีครับในส่วนที่เกษตรกรของเราเนี่ยเราต้องต้องเรียนว่าผู้ผู้ประกอบการหรือเกษตรกรที่เข้ามาร่วมกับกับโครงการจันทบุรีโมเดลนะครับในเฟสแรกในปีแรกของเราเนี่ยก็ให้การตอบรับและให้ความร่วมมือที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความโชคดีของโครงการด้วยว่าพอเราได้ได้กลุ่มตั้งต้นที่ดีครับโมเดลเหล่านี้ก็มีโอกาสในการที่จะขยายตัวนะครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะต่อยอดในเชิงของการที่จะขอรับการสนับสนุนกับจันทบุรีโมเดลในปีที่สองนะแล้วก็มีความคาดหวังว่าเราสามารถที่จะขยายตัวโมเดลนี้นะครับไปสู่ยังชุมชนอื่นๆและชุมชนคาดหวังอื่นเพิ่มจำนวนนะครับของเกษตรกรที่จะเข้ามาร่วมนะครับกับโครงการเราให้ได้มากขึ้นนะครับตามเป้าที่ทางกรรมาธิการได้ได้ให้การบ้านได้ให้โจทย์เราสามารถวิทยาลัยไว้ครับ
ค่ะเพื่อเป็นการฉายภาพให้ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับอาจจะเป็นเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการที่อาจจะรับชมรายการอยู่แล้วมีความสนใจว่าเออจันทบุรีโมเดลในวันนี้เนี่ยจะสามารถยกระดับธุรกิจของเขาได้เนี่ยค่ะอยากให้อาจารย์ฉายภาพไปเห็นว่าจุดแข็งนะคะแล้วก็โอกาสของการที่ได้มาเข้าร่วมกับจันทบุรีโมเดลนะคะมันจะส่งผลยังไงได้ได้บ้างอะค่ะ
กับสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะครับสำหรับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเราจะเรามาจะจะเข้ามาแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ส่วนของคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่ออกไปเราก็ไปเรียนรู้ด้วยนะครับได้ไปเจอกับปัญหาจริงสิ่งที่เกษตรกรติดขัดในกระบวนไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการผลิตกระบวนการในการเพิ่มศักยภาพในการแปรรูปวัตถุดิบที่เกิดขึ้นกระบวนการในการที่จะนำวัตถุดิบที่แปรรูปหรือเพิ่มมูลค่าเหล่านี้แล้วออกไปสู่กลไกของการตลาดต่างๆนี้นะครับก็จะมีกระบวนการในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแล้วใช้บริบทปัญหาของพื้นที่ของชุมชนที่เกิดขึ้นใช้องค์ความรู้ส่วนหนึ่งจากของคณาจารย์แล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญต่างๆผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ทางกรรมาธิการได้หาเข้ามาสนับสนุนในโครงการต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เกิดการขับเคลื่อนนะกระบวนการของการพัฒนาตั้งแต่กระบวนการผลิตไปสู่กระบวนการการเพิ่มมูลค่าแล้วนำไปสู่กระบวนการในการส่งสินค้าเหล่านี้เข้าไปสู่การตลาดสู่ตลาดนะครับร่วมกันและทำให้เกิดกระบวนการในการเพิ่มรายได้อย่างเป็นรูปธรรมหมายความว่าไม่ใช่โครงการเข้าไปอบรมอบรมแล้วมหาวิทยาลัยก็ถอยกลับมาไม่ใช่กลับจากนี้ไปจะเป็นกระบวนการที่เข้าไปแล้วเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำงานร่วมกันพัฒนาร่วมกันทำให้เกิดกระบวนการการพัฒนาแบบเป็นรูปธรรมเป็นรูปเป็นร่างเห็นจริงเห็นของจริงมีผลิตภัณฑ์จริงที่เกิดขึ้นอย่างในโครงการที่ผ่านมาในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมี วัตถุดิบที่ถูกแปรรูปนะครับกระบวนการในการแปรรูปแล้วมีการเข้าสู่กระบวนการในการรับรองมาตรฐานของอย.นะครับมีกระบวนการในการตั้งต้นรูปแบบของการทำโมเดลของการตลาดนะครับในรูปแบบของการศึกษากระบวนการการตลาดนำไปสู่ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้เกิดรูปแบบของการพัฒนาทั้งเชนคือตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่า farm to fork นะฮะก็คือตั้งแต่ส่วนผลิตไปถึงกับหน้าโต๊ะโต๊ะโต๊ะอาหารของผู้บริโภคนั่นเองครับ
ค่ะเป็นการดำเนินการที่เหมือนถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือว่าจันทบุรีโมเดลเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะเหมือนว่าตั้งแต่จุดผลิตเลยนะคะเริ่มต้นผลิตต้องมีการดูแลรักษาอะไรยังไงบ้างแปรรูปจนกระทั่งไปเสิร์ฟ สู่ผู้บริโภคกันเลยทีเดียวนะคะเป็นการยกระดับในเรื่องของมาตรฐานที่มันเกิดขึ้นค่ะอาจารย์มองว่าในอนาคตหลังจากที่เราดำเนินการมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านผลไม้อัญมณีในพื้นที่จันทบุรีเองเนี่ยค่ะต่อไปในอนาคตเรายังมีการที่จะยกระดับด้านไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะอาจารย์
จริงๆตอนนี้เราเราเราพยายามที่จะขยายตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่อยากจะแตกออกไปจนกระทั่งมันเดี๋ยวมันกลายเป็นว่ามันก็จะเบาบางเราอยากจะทำตรงนี้ฮะให้ให้มันเด่นชัดแล้วทำให้เห็นถึงรูปแบบของกระบวนการการพัฒนาที่ที่เดินหน้าได้อย่างเป็นรูปธรรมผมว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นทำอย่างไรที่ เราก็ได้รับโจทย์นะครับกับผู้ใหญ่หลายท่านจากกรรมาธิการนะครับท่านก็จะบอกว่าเราเราเจอปัญหากับความความยากจนของเกษตรกรมานานแล้วและมันกลายเป็นปัญหาที่ซ้ำซากกระบวนการในการพัฒนาเนี่ยถูกส่งลงไปยังพื้นที่อย่างท้องถิ่นในจำนวนมากมายแต่ทำอย่างไรจะให้กระบวนการในการพัฒนาเหล่านี้ครับเกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องหยิบจับได้เห็นการการเพิ่มขึ้นของรายได้ของเกษตรกรอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็หยุดความยากจนของเกษตรกรสักทีเพราะฉะนั้นในส่วนของจันทบุรีโมเดล ในส่วนที่บทบาทที่ทั้งสามมหาวิทยาลัยลงมาในวันนี้พวกเราคาดหวังนะครับว่าเราอยากเห็นกระบวนการการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมเกษตรกรได้เพิ่มรายได้ตอนนี้เราเราเราดีใจที่ในในหลายในบางหลายหลายวิสาหกิจชุมชนนะครับที่วันนี้ก็เข้าเป้าแล้วหมายความว่าสามารถที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นมาแล้วจริงๆหนึ่งหมื่นบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หลายโครงการหลายครัวเรือนก็เริ่มแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มเริ่มเข้าระบบเนี่ยรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วแม้จะไปไม่ถึงหนึ่งหมื่นบาทในปีแรกแต่เราก็คาดหวังว่าในปีที่สองและปีที่สามต่อไปเนี่ยเราก็จะไปได้ถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดโมเดลเหล่านี้ถูกขยายไปยังชุมชนอื่นๆนะครับใกล้เคียงหรือในกลุ่มต่อมาตรงนี้ก่อนนะครับเป็นประมง ผลไม้นะครับแล้วก็อัญมณีในกลุ่มนึงซึ่งเราจะขยายต่อไปอีกครับผมคิดว่าถ้าเราสามารถโฟกัสกับตรงนี้ได้ก่อน เห็นกระบวนการในการขับเคลื่อนผลักดัน ได้ชัดเจนยิ่งกว่าตรงนี้ครับอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงกับท้องถิ่นเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการนะคะวันนี้รับชมรายการอยู่ค่ะแล้วเกิดมีความสนใจว่าอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของจันทบุรีโมเดลเนี่ยนะคะสามารถที่จะติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยบูรพาได้เลยไหมคะหรือว่ามีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ได้สองช่องเลยครับทางหนึ่งนะครับท่านสามารถติดตามการขับเคลื่อนไหวของของกิจกรรมของเรานะครับในในใน Facebook จันทบุรีโมเดลและยังมีจังหวัดโมเดลอื่นๆอีกนะครับที่ที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจจะมีศาสตร์หรือมีองค์ความรู้ต่างๆในในเรื่องของการที่จะเพิ่มรายได้นะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับให้ให้กับท่านได้นะครับในในหลายประเด็นสามารถติดตามได้ในใน Facebook จังหวัดโมเดลนะครับในหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นของเราของกระบี่ของตอนนี้มีหนองคายมีเชียงใหม่มีอะไรต่างๆในจังหวัดหลายขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในจันทบุรีเองติดต่อโดยตรงได้นะครับที่ที่มหาวิทยาลัยบูรพาและที่สำนักงานของของมหาวิทยาลัยโดยตรงตอนนี้เราก็เป็นเป็นกลไกเป็นตัวกลางนะครับในการที่จะเชื่อมโยงเข้าหากับผู้เชี่ยวชาญต่างๆในมหาวิทยาลัยอื่นๆได้ด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์ช่วยฝากนิดนึงค่ะถึงโครงการจันทบุรีโมเดลค่ะแล้วก็แผนงานในอนาคตที่ทำเพื่อยกระดับมาตรฐานของพี่น้องเกษตรกรนะคะให้หลุดพ้นจากกับดักความยากจนค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจาก concept ของเราเนี่ยเราพยายามที่จะชวนผู้เข้าร่วมโครงการของเราตามหลักการของเราเลยนะครับเราไม่รอแค่ของ นะครับแล้วก็เราไม่ไม่ไม่ไปเรียกร้องที่จะต้องเอาความช่วยเหลือจากที่อื่นมาเราเริ่มต้นจาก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 ตัวของเราเองนะครับทำวันนี้นะครับแล้วก็ทำสิ่งที่มันมีโอกาสมองหาโอกาสที่อยู่รอบตัวนะครับไม่ไม่ปล่อยให้ปัญหาและอุปสรรคมากดทับแต่เราใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันให้พวกเราเกิดกระบวนการในการพัฒนาผมเชื่อว่าในกลุ่มของเกษตรกรหรือผู้ประกอบการในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเรามีศักยภาพเยอะนะครับเรามีต้นทุนที่เป็นที่เป็นฐานทรัพยากรเนี่ยที่มีจำนวนมากมหาศาลเลยครับเพียงแต่ที่เหลือก็คือว่ากระบวนการวันนี้โลกเปลี่ยนเร็วนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เทคโนโลยีจะไปยังไงก็แล้วแต่นะครับคนยังต้องบริโภคนะครับในส่วนหนึ่งแม้แต่ในเรื่องของของอัญมณีของเราเองนะครับที่เป็นเป็นอัญมณีที่มีมูลค่าดูเหมือนกับว่าวันนี้ตลาดมันมันซบเซาลงไปบ้างก็จริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับมันก็รอโอกาส คิดว่าในกระบวนการของการทำในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องของการแสวงหาโอกาสเพราะฉะนั้นวันนี้ตราบใดที่พวกเราไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เราไม่นอนรอเราไม่งอมืองอเท้านะครับแล้วเราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ต่อยอดทำให้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าแล้วทำให้มันเกิดการเพิ่มมูลค่าอย่างมีคุณภาพผมเชื่อว่าในลักษณะอย่างนี้ครับพวกเราสามารถที่จะต่อยอดและเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องและในระยะยาวแน่นอน
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวศินทร์ยุวเตมีนะคะผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตจันทบุรีมากค่ะที่ร่วมพูดคุยในรายการขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ก็ถือว่าเห็นภาพชัดเจนนะคะกับจันทบุรีโมเดลค่ะว่าวันนี้เนี่ยการยกระดับมาตรฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประมงพื้นบ้านก็ดีนะคะเรื่องของเอ่อเกษตรกรที่ดูแลเรื่องของผลไม้นะคะอัญมณีค่ะหากวันนี้เราใช้ภูมิปัญญานะคะผสมผสานกับนวัตกรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ที่ทางมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยได้นำมาผนวกไว้นะคะเชื่อว่าจะเป็นการยกระดับมาตรฐานสินค้าไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปการผลิตนะคะที่มีคุณภาพตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการในเรื่องของความน่าสนใจที่เป็นภูมิปัญญาพื้นฐานนะคะของจังหวัดจันทบุรีค่ะเชื่อว่าต่อจากนี้ถ้าโมเดลนี้สำเร็จและเป็นรูปธรรมนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้ครัวเรือนนะคะพี่น้องเกษตรกร หนึ่งหมื่น บาทต่อคนต่อเดือนได้นะคะโมเดลนี้น่าสนใจสามารถต่อยอดนะคะไปสู่กลุ่มเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการกลุ่มอื่นๆนะคะในจังหวัดจันทบุรีรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะคะถ้าตรงนี้ทำได้จันทบุรีโมเดลสำเร็จนะคะเชื่อว่าอนาคตนะคะของกลุ่มเกษตรกรนะพี่น้องที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายได้นะคะผลผลิตตกต่ำอะไรก็แล้วแต่จะสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ